สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านซุกี้กันนะครับทุกคนนี่นะครับมีหลายอย่างมากเลยนะครับ มีไข่นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวบอกนะตอกให้ดูเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับไข่นะครับ แต่เราต้องเอาเปลือกไข่ลงมานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่นะครับเราเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็นี่นะครับมีผักด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับ
ค่ะ
เอาลงไปตรงนี้ได้นะครับทุกคน
น้ำร้อนยังคะ
นี่นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่ร้อนไม่เป็นไรครับนี่นะครับ
ค่ะ อุ๊ยอุ๊ย
เดี๋ยวกินแล้วก็อร่อยครับทุกคนนะครับถึงแม้มันจะไม่ร้อนครับทุกคนนี่ครับมีน้ำจิ้มหลายอย่างมากเลยนะครับทุกคนนี่นะ
ค่ะ
นี่ครับเป็นถ้วยนะครับ ส่วนคนนี้นะครับคือพี่สุดหลอนเองนะครับทุกคนนี่นะครับ
อือฮะ บอกพี่ก็กินให้อร่อย
นี่นะครับพี่คนนี้นะใส่แว่นตาออฟตัสด้วยนะครับทุกคนนะครับแว่นกรองแสงสีฟ้านะทุกคนนะครับส่วนผมใส่แว่นตาออฟตัสนะเวอร์ชัน 0.00 นะครับ ไม่ค่อยได้กรองแสงสีฟ้าสักเท่าไหร่นะครับทุกคน <laughs> นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับโค้กนะมีโค้กด้วยนะครับทุกคนนี่ครับอร่อยมากเลยครับ ทุกคนอร่อยมากเลยนะครับทุกคนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับโอเคครับแค่นี้ นะครับทุกคนนะครับทุกคนนะครับพบกับ นาซาเนะนาจึมนะครับทุกคนคนนี้นะครับนาซาเนะนาจึมแนมาเมอเยยเยยก็แบบก้องขนมจบปุ่งพอ คนนี้นะครับมาจากช่อง3นะครับทุกคนนี่นะครับ คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง3นี่นะครับคนนี้พี่คนนี้นะครับเคยเป็นมือตีกลองนะครับทุกคนนี่นะครับ ใช่ครับเล่นกีตาร์ด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับ พี่คนนี้นะครับเล่นกีตาร์กับลุงต้อยนะครับทุกคนนี่นะครับ ไปดูกันได้นะครับที่สำนักงานนะครับอธิการบดีนะครับทุกคน นี่นะครับทั้งหมดนี่คือทำงานอยู่ที่สำนักงานอธิการบดีหมดเลยนะครับทุกคน นะครับ นี่นะครับคนนี้นะครับจะสวยขยี้ใจนะครับสวยขยี้ใจเศร้าไม่ห้าวนางไม่ ลูกติด ส่งกระใสเกินเขินป้าสวยเหลือเกินอยากได้ชีดแม่เจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้คิดกับผู้ใดใด คนนี้นะพี่สาวๆนะครับมีอยู่ทั้งหมด3คนนะครับทุกคน นี่นะพี่คนนี้นะ เต้นเก่งแล้วก็กินเอกเก่งด้วยนะครับชื่อว่าพี่พลอยนะครับส่วนพี่คนนี้นะครับ พี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรล่ะครับ จำได้ไหมลูก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโน้ตครับ
ชื่อโน้ตเหรอครับอ๋ออายุเท่าไหร่ครับพี่
ความลับ
<laughs> ความลับพี่คนนี้ชื่ออะไรครับ พี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
คนไหนพี่เหรออ้าวนึกว่าแอนอ้าวโถ่เอ้ย
ใช่
พี่ดาค่ะพี่ดาค่ะ
อ๋อ พี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้เรานี่คือนึกอยู่แอนจริงๆเนี่ยก็เลยไม่ได้แบบไอ้นี่
พี่คนนี้ชื่ออะไรครับ พี่คนนี้ครับ คนสุดท้ายครับ คนนู้นครับ คนนู้น คนนู้นครับ นี่ครับ คนนี้ แล้วก็มาต่อกันตรงนี้เลยนะครับ ทุกๆคนนะครับ มารู้จักกับพี่กบทรงสิทธิ์นะครับทุกคนนี้นะครับ
กบประภัสรากบสุวนันท์อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
<laughs> ได้ครับได้ครับ จริงๆเราชื่ออะไรครับ
ชื่อกบโชติกา
อ๋อเหรอครับ
กบนะจ๊ะไม่ใช่เนยโชติกาชื่อกบโชติกาค่ะ
อ๋อเหรอครับ พี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพัชชาค่ะ
อ๋อครับ พี่คนนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้น้ำค่ะ
กินกันอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
เออเออ
ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพในวันนี้
<laughs>
คุณพี่ลูกว่าที่พาทุกคนมาเลี้ยงในวันนี้ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็กินกันทั่วเลยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับทุกๆคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ขอให้รู้จักกับป้าคนนี้นะ ป้าคนนี้ชื่ออะไรครับ
ปากุ้ง
ป้ากุ้งอ๋อครับ บ๊ายบายนะครับทุกๆคน สำหรับวันนี้ลาก่อนนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายด้วยครับ